ตอนที่ห้า โอ้ยก็โคตรจะเจ็บเลย อย่าโวยวายนักสิ อยากเรียกพวกซอมบี้มารุมถึงพวกเราที่นี่หรือไงเนี่ย บ้าเอ้ยพวกมันแห่มาทางนี้แล้วเอ้ย กุยหวังบ้าพวกแกรอฉันด้วยรอด้วยอ้า ความเร็วบวก สองจุดแปด พลังโจมตีบวกสี่พลังชีวิตบวก สามจุดสอง แค่นี้ก็ตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ช่างง่ายได้ซะจริงนะ วางใจเถอะ พวกเขานะจะไม่มาสร้างความรำคาญให้เธออีกแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะตกใจอย่างมากเลยสินะ หยางเฮา ช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อยจะได้ไหม ฉันกลัวมากเลย ตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวที่เป็นผู้ชายนะ แต่ว่าเขาคงไม่ได้เป็นเหมือนเจ้าพวกนั้นงั้นสินะ มีน้ำดื่มไหมนะ ยังไงเธอก็ช่วยหยิบให้ฉันหน่อยจะได้ไหม นี่ นี่นะ แล้วทำไมเธอถึงต้องสั่นขนาดนี้เนี่ย นี่เยเย มัวแต่เก๊ๆกังๆอยู่นั่นแหละ ฉันน่ะเพิ่งจะช่วยแกเมื่อกี้นี่เองแท้ๆตอบแทนอะไรบ้างสิ ภาพมโนของเย่เฟิงฮาวา ขอขอร้องล่ะอย่าอย่าทำแบบนี้เลยนะขอร้อง อาจารย์เยอย่ามัวเหม่อลอยแบบนั้นสิครับระวังด้วยนะ เออเอ้ยไม่ไม่นะ อะอะหา เออโอ้ย เออ อ๋อแตงโมมาทับพอดีเลย ขอขอขอโทษนะฉันฉันตื่นเต้นไปหน่อยนะ นายเป็นอะไรไหม นะนายจะต้องหิวแล้วอย่างแน่เลยที่นี่ยังเหลือของกินอยู่อีกมากนะเดี๋ยวฉันไปทำอาหารมาให้นายกินดีกว่านะ ตกใจไอ้เวรสามคนนั่นจนเสียสติไปแล้วอย่างนั้นเหรอ สุดยอดของความอ้องเลยนะเนี่ย โสดมาก็ตั้งหลายปีแต่ฉากเมื่อกี้นี้มันรุนแรงต่อหัวใจสุดๆเลย ว้ายหยางเฮาชช่วยฉันด้วย เฮ้ หรือว่าตรงนั้นจะมีซอมบี้ซ่อนตัวอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ห้องเก็บของข้างๆนี้มีอะไรสักอย่างกำลังเคาะผนังอยู่นะ ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันไปดูเอง เธอนะไปหาอะไรง่ายๆกินเองก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องเอามาเผื่อฉันหรอกนะ ฉันไม่หิวนะ เฮ้ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ ก่อนหน้านี้ที่ฆ่าซอมบี้ในห้องประชุมได้นั้น ก็ได้รับกล่องสมบัติมาอันนึงพอดี พอเปิดกล่อง ก็ได้รับเข็มขัดเส้นนี้ ดูเหมือนว่ามันนั้นจะมีประโยชน์สุดๆเลย เข็มขัดนักเดินทาง ช่องเก็บของ ยี่สิบ ช่อง สามารถเก็บอาวุธได้ ยี่สิบ ชิ้น โดยไม่มีผลกระทบกับช่องว่างและน้ำหนัก หา ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีซอมบี้อยู่นะ เข้ามาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก ฮาย ห้องข้างๆนี้มีซอมบี้อยู่สองสามตัว ตอนนี้ฉันจัดการพวกมันไปหมดแล้วล่ะ อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย ฮาย ถ้าแบบนี้ก็ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ตั้งแต่พวกซอมบี้นั้นมากันเต็มไปหมด ฉันก็ยังไม่ได้หยุดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แค่นึกถึงไอ้เด็กเวรสามตัวนั่น ก็เกิดอารมณ์โมโหแล้วเนี่ย นี่มันคงจะเป็นวันสิ้นโลกจริงๆแล้วสินะ พวกเราน่ะตายได้ง่ายกว่าปกติ แค่มีชีวิตต่อนั้นมันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย แต่ว่าใครใช้ให้ฉันนั้นมีระบบนี้กันล่ะ ไอ้สามตัวนั่นน่ะเตรียมตัวตายได้เลยฮะ ไฮ ขออาบน้ำให้ฉ่ำหัวใจสักหน่อยก็แล้วกันนะ อะ เห เว้ยหยางเฮาทำไมนายถึงไม่เคาะประตูก่อนเนี่ย คนบ้าเอ้ย เย่เย่แล้วสิ เสื้อผ้าของฉันอยู่ในห้องน้ำเหมือนกันนี่ เอออันนี้ของของคุณงั้นสินะ พบกันใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ